สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเจอกันอีกแล้วกับครูเกมนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเรียนต่อ จากคาบที่แล้วนะฮะคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเนาะว่าแบ่งออกเป็น 5 ประเภทใช่ไหมครับ ละวันนี้เราก็จะมาดูอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทบทวนความรู้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังเนาะเราบอกว่าเราแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มใช่ไหมครับ ได้แก่กลุ่มปลา สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และก็สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก นี่คือสิ่งที่เรียนไปในคาบที่แล้วนะครับ เอาละวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันในหัวข้อของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกแกนกลางภายในร่างกายนะครับ ซึ่ง มีทั้งที่อาศัยอยู่บนบกและก็ในน้ำเลยนะครับ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในโลกนี้ มีมากกว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังซะอีกนะครับ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีมากกว่าสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ นักวิทยาศาสตร์จึงจำแนกสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังออกเป็น 8 ประเภทนะครับ ไม่แปลกเลยทำไมถึงแบ่งได้มากกว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันมีมากกว่านั่นเองนะครับ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมันมีมากกว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะครับ กลุ่มแรกนะครับที่แบ่งก็คือฟองน้ำนะครับ หลังจากฟองน้ำก็จะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวกลวงนะครับ หรือมีลำตัวที่เป็นโพรงเป็นรูนั่นเองนะครับ หนอนตัวแบนหนอนตัวกลม สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะครับ แล้วก็สัตว์ทะเลผิวขรุขระ หอยและหมึกทะเลนะครับ แล้วก็สัตว์จำพวกที่ขาเป็นปล้องนะครับ คือกลุ่มสุดท้ายขาเป็นข้อเนาะ โอเคมาดูเลยครับแรกเลยนะครับ ฟองน้ำ เขาบอกว่ากลุ่มฟองน้ำนะครับ ก็จะ เป็น ลำตัวก็จะเป็นโพรงนะครับ มีช่องปิดด้านบนนั่นเองนะครับ มีช่องปิดเนาะ มีรูพุนโดยรอบนะครับ มีหนามเป็นโครงสร้างค้ำจุนร่างกาย มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ แตกหน่อนั่นเองคล้ายๆกับพืชเลยนะครับ การแตกหน่อนะครับ ไม่มีระบบประสาท ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำเค็มหรือน้ำทะเลนั่นเองนะครับ นี่คือฟองน้ำนะครับ แถวบ้านเราก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าบ้านเราไม่ใช่น้ำเค็มเนาะ เป็นน้ำจืดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในทะเลนะครับ ส่วนใหญ่ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ภาพแรกก็จะเป็นฟองน้ำแก้วนะครับ เป็นขาวๆ เห็นไหม ฟองน้ำถูตัวนะครับ ที่เราเอามาถูตัวหรือเปล่านักเรียน ใช่นะครับ ฟองน้ำหินนะครับ เอาละต่อมากลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นกลุ่มของสัตว์ที่มีลำตัวกวาง หรือมีลำตัวเป็นโพรงข้างในก็จะเป็นโพรงเป็นรูนะครับ ในกลุ่มนี้นะฮะลำตัวนะครับก็จะใสคล้ายกับวุ้นเลยนะครับเป็นใสๆมีรูปร่างคล้ายทรงกระบอกนะครับ ลำตัวเป็นโพรงมีช่องเปิดออกจากลำตัวเพียงช่องเดียวเท่านั้น ก็จะเป็นเหมือนกับแก้วเราเนาะที่จะมีรูเพียงช่องเดียวคือด้านเดียวก็แค่ด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นทางนำอาหารเข้าและกำจัดเศษอาหารออกนะครับเข้าทางเดียวกันออกก็ทางเดียวกันนะครับ มีเข็มพิษไว้ป้องกันตัวและใช้จับเหยื่อ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและก็ไม่อาศัยเพศนะครับแตกหน่อก็จะคล้ายๆกับพืชเลยนะครับสามารถแตกหน่อเองได้ ส่วนใหญ่ก็อาศัยอยู่ในน้ำเค็มนะครับก็เช่น กระปังหานะครับนี่ก็จะเหมือนกับต้นไม้เลยนะครับเป็นต้นไม้ทะเลนั่นเองเนาะ คล้ายกับต้นไม้ครับแต่จริงๆแล้วเขาเป็นสัตว์นะครับ ปะการังนะครับแล้วก็แมงกะพรุนนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือลำตัวเป็นโพรงนั่นเอง กลุ่มต่อมาฮะเป็นหนอนตัวแบนนะครับหนอนตัวแบนก็จะมีลักษณะลำตัวค่อนข้างนิ่มนะครับตัวก็จะเป็นแบนตามชื่อของเขานะฮะไม่มีขานะครับแต่ว่ามีปากนะครับไม่มีทวารหนักมีสองเพศในตัวเดียวนะครับสามารถดำรงชีวิตเป็นปรสิต โดยการไปดูดเลือดจากสัตว์หรือจากคนเรานะครับเป็นอาหารนั่นเองสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะครับอาศัยอยู่ในน้ำเค็มและน้ำจืด น้ำเค็มก็อยู่ได้น้ำจืดก็อยู่ได้นะครับโอ้โหเป็นสัตว์ที่สามารถอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่ หลากหลายเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นกลุ่มของหนอนตัวกลมนะครับหนอนตัวกลมก็จะมีลำตัวคล้ายๆกันกับหนอนตัวแบนเนาะ มีลำตัวนิ่มนะครับกลมยาวไม่มีขานะครับหนอนไม่มีขานะ ผิวเรียบนะครับไม่มีปล้องมีปากมีทวารนะครับเพศผู้และเพศเมียแยกคนละตัว จะแตกต่างกันกับหนอนตัวแบนนะครับหนอนตัวแบนเพศผู้เพศเมียอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับบางอารมณ์อยากจะเป็นเพศเมียก็เป็นเพศเมียบางอารมณ์คิดอยากจะเป็นเพศผู้ก็เป็นเพศผู้ได้นะครับ แต่ว่าหนอนตัวกลมจะแยกกันนะครับเพศเมียก็เพศเมียเพศผู้ก็เพศผู้แยกกัน โดยอิสระนะครับ การดำรงชีวิตเป็นปรสิตในร่างกายของคนและสัตว์นะครับสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั่นเอง ตัวอย่างก็จะได้แก่ตัวนี้เลยครับพยาธิไส้เดือนพยาธิตัวจี๊ดพยาธิเส้นด้ายนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของสัตว์นะครับที่อยู่ในกลุ่มของหนอนตัวกลม ต่อมาก็จะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะครับลำตัวก็จะเป็นปล้องคล้ายๆกับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเลยนะครับ ทางเดินอาหารนะครับมีระบบหมุนเวียนเลือดนะครับ แบบ ปิดระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดก็คือเลือดก็จะหมุนเวียนภายในตัวของเขานะฮะ การสืบพันธุ์ก็จะ ใช้การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและก็ แบบไม่อาศัยเพศนะครับก็จะมีบางลักษณะ บางชนิดนะครับ ไส้เดือนก็จะมีหลายชนิดเช่นเดียวกันเนาะบางชนิดก็จะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับและอีกบางชนิดก็สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ นะฮะและก็แบบ ไม่อาศัยเพศ มีเพศ2เพศในตัวเดียวกันก็มีนะครับ นึกอยากเป็นอะไรก็เป็นนะครับเป็นชายเป็นหญิงก็เลือกเอาแล้วแต่นะครับพวกนี้นะฮะ ลำตัวของเขาก็จะเป็นปล้องคล้ายกับวงแหวนเรียงต่อกันเลยนะครับผนังเปียกชื้นนะครับ มีระบบประสาทด้วยนะครับสำหรับสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง สัตว์ทะเลนะครับผิวขรุขระนะครับกลุ่มนี้นะฮะ ผิวตัวนะครับก็จะ ค่อนข้างขรุขระนะครับและก็แข็งนะครับไม่มีส่วนหัว มีรูปร่างต่างๆใต้ลำตัวมีเท้าเป็นหลอดเล็กๆนะครับจำนวน มากนะครับใช้สำหรับการเคลื่อนไหวการสืบพันธุ์ก็จะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและก็ไม่อาศัยเพศอาศัยอยู่ในทะเลนะครับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศคือ ก็จะต้องมีเพศผู้แล้วก็เพศเมียใช่ไหมครับการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็คือเขาจะสามารถสืบพันธุ์ได้เองโดยไม่ต้องมีตัวอื่นมาช่วยใช่ไหมฮะ นี่ก็คือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและก็ไม่อาศัยเพศ ต่อมาเป็นกลุ่มหอยและหมึกทะเลนะครับหอยนะครับมาดูส่วนหอยก่อนละกันหอย ลำตัวก็จะนิ่มนะครับส่วนใหญ่เป็นเปลือกเนาะมีเปลือกแข็งนะครับเพราะ เป็นพวก สารพวกหินปูนนะฮะจะมาเกาะห่อหุ้มอยู่นะครับเป็นหินปูนนะครับ เคลื่อนที่ได้โดยใช้กล้ามเนื้อที่ยื่นออกมาจากเปลือกนะครับอาศัย สืบพันธุ์ก็ อาศัยเพศในการสืบพันธุ์นะครับออกลูกเป็นไข่อาศัยอยู่ทั้งบนบก นะครับในน้ำจืดและก็น้ำเค็มนะครับอยู่ได้ทุกสภาพแวดล้อมเลยจริงๆสำหรับหอยนะครับตัวอย่างก็จะได้แก่หอยทากและก็หอยแครงนะครับส่วนหมึกทะเลนะครับมาดู หมึกทะเลนะครับลำตัวก็จะมีโครงสร้างแข็ง อยู่ภายในลำตัว เคลื่อนที่โดยใช้หนวดนะครับและการพ่นน้ำหายใจด้วยปอด และผิวหนัง สืบพันธุ์ก็ อาศัยเพศนะครับออกลูกเป็นไข่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำเค็มนะครับแสดงว่าก็จะมีบางส่วนที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดก็มีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อยู่ในน้ำเค็มเนาะ โอเคนะฮะ ต่อมานะครับ สัตว์ที่มีขาเป็นปล้องเป็นข้อนะครับ ขาของเขาก็จะเป็นข้อๆนะครับลำตัวก็จะแบ่งเป็น3ส่วน ก็จะมีส่วนหัวส่วนอกและก็ส่วนท้องนะครับแต่ก็มีบางชนิดนะที่แบ่งออกเป็นแค่2ส่วน ก็คือส่วนหัวกับส่วนท้องเนี่ย ไม่ใช่ส่วนหัวกับส่วนอกนะครับขออภัยส่วนหัวกับส่วนอกรวมอยู่ด้วยกันและก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนท้องนะครับ มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวส่วนใหญ่เจริญเติบโตได้โดยการลอกคราบนะครับสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนาะก็จะมีเพศผู้เพศเมียนะครับยกตัวอย่างก็เช่นแมงป่องตะขาบแล้วก็ปูนะครับสำหรับสัตว์ที่มีขาเป็นปล้องนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสรุปบทเรียนในวันนี้นะครับ เราก็ได้ทำการเรียนรู้เรื่องสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับว่าเขาแบ่งออกเป็นอยู่ทั้งหมด8กลุ่มนั่นเองนะครับก็จะได้แก่ฟองน้ำเนาะ ฟองน้ำนะครับสัตว์ที่มีลำตัวเป็นกวงนะครับกวงตรงกลางนะครับหนอนตัวแบนหนอนตัวกลมสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะครับแล้วก็สัตว์ทะเลผิวขรุขระ หอยและหมึกทะเลและก็สุดท้ายนะครับสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนั่นเอง เป็นไงบ้างครับเด็กๆสำหรับบทเรียนในวันนี้ ง่ายมากใช่ไหมครับ หวังว่านักเรียนคงจะเรียนรู้ได้นะครับและก็กลับไปทบทวนด้วยนะครับไม่มีใครเก่งด้วยการเรียนครั้งเดียวหรอกนะครับ ทุกคนจะต้องทบทวนหมั่นฝึกฝนนะครับทบทวนความรู้อยู่สม่ำเสมอแล้ว ความรู้นั้นก็จะอยู่กับตัวเราไปอย่างตลอดและก็ถาวรนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเกมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าเนาะ โอเคนะฮะคาบนี้ครูเกมไปแล้วสวัสดีครับ
ต่อไปนะครับเรามาดูหลัก